สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา unbox กล่องเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ ZGFM X13A Providence Gundam นะครับเวอร์ชัน Sun นะฮะ จากค่าย DevilArts นะครับ ใน 1:100 สเกลนะครับ เป็น Master Grade นะฮะ ที่ทำออกมาก่อนของทาง Bandai นะฮะ ของทาง Bandai ก็ Providence ก็จะขายในเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับ สำหรับตัวกล่องนะฮะก็ หนาพอดูนะฮะ ข้างกล่องเนี่ยมันไม่มีรายละเอียดอะไรให้เลยนะฮะ ก็จะมีเพียงแต่โลโก้ของ DevilArts นะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งจะเขียนว่า Providence Gundam Version Sun นะฮะ DevilArts Present นะครับ ตัวหน้ากล่องก็จะมีเพียง ตัวของ Providence Gundam เท่านั้นเองนะฮะ ด้านหลังกล่องก็ไม่มีอะไรนะฮะ คือชิ้นส่วนที่ให้มาเนี่ยจะเห็นว่าผม ได้ตัดตรง พลาสติกที่มันแปะตรงนี้ฮะออก ก็จะเห็นว่า ชิ้นส่วนจะแน่นล้นกล่องนะฮะ ถ้าเอามือกดมันก็จะเด้งเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่าครับ เมื่อแกะกล่องออกมาแล้วนะฮะ ก็จะเจอกับแผงชิ้นส่วน ที่ใส่มาในถุงสีขุ่นๆหน่อยหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของเอฟเฟกต์นะฮะ เอฟเฟกต์ดาบกับดากูนนะ ก็สวยงามนะครับ ถุงที่1นะฮะ ถุงที่2นะครับ เรามาดูที่ถุงก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูว่าแต่ละแผงมันคืออะไรแล้วกันนะฮะ ถุงที่3นะฮะ ถุงที่4ถุงที่5 6 7 ถุงที่8นะครับ 9 10 11 12 13 ถุงนะฮะ แล้วก็ decal น้ำกับ decal ที่เป็น decal foil นะฮะสติ๊กเกอร์ฟอยล์โอเค แล้วก็คู่มือ ขอดูคู่มือก่อนละกัน คู่มือก็เป็นเล่มนะฮะ เงาสวยงามนะฮะ ก็จะบอก จำนวนแผงนะครับ ตัวกระดาษก็จะเป็นเหมือน กระดาษปอนธรรมดานะ ไม่ได้เงา ดูจาก คู่มือก็น่าจะต่อง่ายนะครับ ชิ้นใหญ่พอควรนะฮะ ไม่มีหน้าสี ใช่ ไม่มีหน้าสีเลย แล้วก็มีหน้าสีตอนท้ายที่เป็นตัว ติดทองเนาะ แล้วก็ปืนนะฮะ แล้วก็ดากูนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูแต่ละแผงกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มต้นกันที่แผง A นะฮะ แผง A ก็อย่างที่เห็นนะ ก็จะเป็นตัว ดากูนนะฮะ ที่เสียบดากูนนะฮะ ที่เห็นนี้มันจะเป็นสีออกสีเทาๆนะฮะ ก็สวยงามนะครับ ลวดลายก็ ให้มาเยอะ ดีเหมือนกัน ต่อไปเป็นแผง B นะฮะ ที่เห็นชัดๆเลยตรงนี้ก็น่าจะเป็นเขานะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เสียบขานะครับ กระโปรงข้างนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ตัวที่เสียบกระโปรงหน้าคือเป้า แผง B ครับ ต่อไปเป็นแผง C นะฮะ แผง C จะมาเป็นเบิ้ลนะฮะ 2 แผงนะครับ ก็จะเป็นตัวดากูนนะฮะ ที่เห็นได้ชัดเลยนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นกระโปรงข้างนะฮะ ก็ยังเป็นสีเทาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเป็นแผง D นะฮะ แผง D ก็จะมาในส่วนของโครงในนะครับ สีก็จะออกเป็นแนวเทาๆเข้มๆนะฮะ คล้ายๆสีของทาง Bandai นั่นแหละครับ ที่เห็นได้ชัดก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ด้านในของดากูนนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ด้านหลัง ตรงนี้น่าจะเป็นด้านบนของตัวคอนะฮะ กระโปรงนะครับ แล้วก็ท่อพลังงานนะฮะ แผง D ครับผม ต่อไปเป็นแผง E นะฮะ แผง E ก็จะเบิ้ลมานะฮะ 2 แผงนะครับ ก็เห็นได้ชัดเลยตรงนี้ก็น่าจะเป็น เกราะเท้านะฮะ ยังเป็นสีเทาอยู่เหมือนเดิมนะครับ สวยงามครับ ลวดลายที่ให้มา แผง E ครับผม ต่อไปเป็นแผง F นะครับ แผง F ก็จะมาในส่วนของโครงในนะครับ จะเป็นแผงเบิ้ลมา2แผงเช่นกันนะฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเท้านะครับ แล้วก็เป็นขานะ แต่ถ้าสังเกตแล้วนะครับ โครงในไม่มีลวดลายอะไรเลยนะฮะ ก็จะเรียบๆอย่างนี้ไปเลยนะฮะ ทำเรียบๆไปเลย แต่ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะว่ายังไงก็คงไม่ได้โชว์โครงในอยู่แล้ว แต่ก็แอบหวังลึกๆว่ามันอาจจะมีอะไรสวยๆให้ดูเหมือนกันนะฮะ แผง F ครับ แผง G ครับ แผง G ก็จะมาในส่วนของสีน้ำเงินนะฮะ ก็น่าจะเป็นส่วนของ อกนะฮะ ทั้งหมดเลย นี่น่าจะเป็นปลายเท้านะ แผง G ครับ แผง H ครับ แผง H จะมาสีแดงนะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วนลำตัวนะฮะ ส่วนล่างตรงนี้ก็เป็นเท้านะฮะ แผง I นะฮะ จะเป็นสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นปกคอเสื้อแล้วก็ตรง หน้าอกนะครับ ชิ้นเล็กๆครับ แผง I ครับ แผง J ครับ แผง J ก็จะมาในส่วนของอาวุธนะฮะ แผง K นะฮะ จะมาเป็นแผงเบิ้ลนะครับ ยังดูไม่ออกว่ามันคืออะไร แต่ก็น่าจะเกี่ยวกับดรากูนนะฮะ แผง K ครับผม แผง L ครับ เบิ้ลคู่เหมือนกันครับ น่าจะเป็น PC นะฮะ ทั้งหมดนะ แต่เขาให้มา2แผงแน่ แผง L ครับ แผง M นะฮะ แผง M จะมาในส่วนของ Effect Part สีฟ้านะฮะ สวยสดใสนะครับ 2 แผง ซึ่งประทับใจมากเพราะว่ามันไม่มีฟองอากาศอยู่ข้างในเลย แล้วก็ชิ้นส่วนนี้แน่นหนานะครับ ทนทาน แผง M ครับผม แผง N นะฮะ จะเป็นเอฟเฟกต์ ดาบนะฮะ ซึ่งผมประทับใจมากเลยแล้วเพราะเขามีแค่ จุดตัดเกจแค่ตรงนี้แค่นั้นเอง แล้วก็ เรียบมาทางนี้เลย ซึ่ง เวลาเราลูดเนี่ย มันจะไม่สะดุดรอยตัดเกจเลย สวยงามมากประทับใจนะฮะ แผง N ครับผม แผง O นะฮะ มา2แผงนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของตัวติดดากูนนะฮะ รู้สึกว่าอะไรที่เกี่ยวกับดากูนจะเยอะเหลือเกินนะฮะตัวนี้ แผง P นะฮะ จะเป็นส่วนของเกราะมือนะฮะ ทั้งหมด 10 ข้างนะฮะ ก็ 5 คู่แน่นอนครับ มีมืออยู่ 5 คู่ แผง Q นะฮะ ก็จะเป็นมือทั้งหมดนะฮะ รายละเอียดมือนี่สวยนะฮะ ดูที่มือแบร์เนี่ยฮะ ให้รายละเอียดมาเยอะดี แผง Q ครับ แล้วก็ part ใสสีเขียวนะครับ อีก 4 ชิ้นที่ไม่ได้บอกว่ามันเป็นแผงอะไรนะฮะ สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น decal น้ำนะครับ ซึ่งก็แผ่นใหญ่นะฮะ นี่เทียบกับมือผม แผ่นใหญ่พอควรครับ และนี่ก็คือแผงทั้งหมดของเจ้า Providence Gundam นะฮะ ที่ผมนับรวมๆแล้วก็ 26 แผงนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้านะฮะ ว่าเราจะ fast build แล้วออกมาเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้เลยนะฮะ อย่าลืมกด Like นะฮะ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สมาชิกใหม่อย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่ได้พลาดคลิปในต่อไปนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ